รวมเนาะ
เอาไม่ต้องมามองทางพี่
สวัสดีสวัสดีครับ
ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเลยเนาะ
เอาโอเคเรียกค่ะ
ค่ะอ่ะเป็นไงคะวันนี้มาส่งความสุขที่ Times Square of Asia เลยอ่ะ
ครับผมก็ตอนนี้จริงๆมีความตื่นเต้นอยู่เล็กๆน้อยๆครับผมเพราะเราก็ใกล้จะขึ้นแล้วแต่จริงๆก็รู้สึกแบบสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยครับเพราะว่าจริงๆปีที่แล้วพวกเราก็อยู่ที่นี่
ใช่ครับ
มานี่วนครบมา1ปีแล้วแบบโอ้โหทุกอย่างมันผ่านไปเร็วเออแบบมันรู้สึกเหมือนแบบแวบๆกลับมาที่นี่อีกแล้วครับผมแต่ก็ดีใจดีใจที่เราได้
แป๊บเดียวเนาะ
พี่กินล่ะคะรู้สึกไงบ้าง
กลับมา
ก็ดีใจครับดีใจที่เหมือนผ่านมาปีนึงเราก็ยังได้มาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกคือทีแรกปีที่แล้วเรามีกันแค่3คนกับพี่เจใช่ไหมแล้วปีนี้
ใช่
อืม
เหมือนกับว่ามีพี่ๆศิลปินท่านอื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีการ
ท่านอื่นด้วยครับผม
collab ไป collab มาก็ ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันครับ
เอาบิวกิ้นหน่อยยังไงไอพีพี
กินล่ะคะ
ก็ปีนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผมก็ ยังตื่นเต้นที่จะได้ทำเขาน์ดาวน์ร่วมกับทุกคนอยู่ทุกปีครับ
มีเตรียมโชว์มีอะไรบ้างทั้งสามคนสำหรับงานคืนนี้
ก็อาจจะมีโชว์พิเศษพิเศษเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เคยแบบร้องร่วมกัน3คนแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แบบนี้ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามีโอเปร่าด้วย
ใช่ครับผมก็จะมี collab กับวงโอเปร่าด้วยครับ
อ๋อค่ะใครจะเสียงแบบสูงเท่าสามคนนี้
อ่า
คิดว่า
อาจจะเป็นแค่แบบ มีดนตรีมาจอยให้มันรู้สึก grand ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> มันเป็นเครื่องดนตรีแบบออร์เคสตรามากกว่าครับผมที่เห็นอยู่บนเวทีตรงนู้นครับ
ใช่เป็นออเคสตรา
ที่ถามว่ารู้สึกไงที่เขาให้เซ็นทรัลเวิลด์เป็นแบบ Times Square of Asia เลยแบบเป็นจุดแบบจุดพลุจุดพลุสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆก็รู้สึกเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้แปลกใจมากครับผมเพราะจริงๆเซ็นทรัลเวิลด์ก็แบบยิ่งใหญ่มากทุกๆปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเขาถือว่าเป็นจุดๆนั้นจริงๆแบบ Times Square มันก็คือแบบที่ที่เหมือนมีแสงสีเสียงมีความแบบตื่นอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็เหมือนเซ็นทรัลเวิลด์ที่มีจอมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วซึ่งเราก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าเออเรารู้สึกดีที่เราได้มาเล่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราเห็นงานเขาน์ดาวน์แบบนี้ตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วทุกปีทุกปีมันยิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแต่ว่าปีนี้ก็อย่างที่ทราบมัน New Normal เนาะรู้สึกไงที่แบบตอนแรกเหมือนจะได้มาได้เจอแฟนๆละแต่ตอนนี้เป็นแบบไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำกัดจำนวนคนเข้าอะไรเงี้ย New Normal
ก็ที่จริงก็รู้สึกเสียใจ <chuckles> นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในเมื่อเรามีโอกาสจะได้เจอแบบแฟนๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนมากกว่าก็เลยรู้สึกว่าดีแล้วที่ทุกคนเว้นระยะห่างกันแล้วก็ เราอาจจะจอยความสนุกกันอีกรูปแบบหนึ่งครับ
ค่ะจะเป็นโชว์แบบพีพีบิวกิ้นหรือว่าสามคนหรือว่าไทยคนเดียวหรือไง
ผมมันเป็นการ mix กันแบบหลายๆอย่างก็คือทุกคนจะได้เห็นแบบมีทั้งคู่ทั้งแบบหลายๆคนไปอยู่รวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามมันวันนี้
ครับ
ที่ถามเสื้อผ้าหน้าผมหนูหน่อยแบบว่าตาชมากหรืออันนี้คือตั้งใจ
เสื้อผ้าหน้าผมเหรอครับ
ใช่ใช่
ก็ตั้งใจครับเข้ากันไหม3คน
เข้าเข้าเข้าโอ้
งานแมทช์แมทช์มาก
แต่สีเล็บมันสี lucky หรือเปล่าคะ
อ๋อสีเล็บอะครับเขียวเหนียวซับ
อ๋อ ปังไม่ไหว
เพื่อความปังหรือเปล่า
อันนี้คือแบบ
เพื่อความ
เราถือเคสใช่ไหม
อะไรนะครับ
เราถือเคสใช่ไหม
เราเรือเพชรเหรอ
เปล่าครับที่จริงมันเป็นสีที่แบบว่าเหมือนทาไว้แบบ รู้สึกอยากได้โทนที่เป็นนีออนอะไรอย่างงี้มากกว่าเพราะว่ามันงานเป็นกลางคืนด้วยไง
เอาตี อ๋อ ค่ะ ค่ะพี่พีว่าไงคะแบบ ตาชไหมคะเท่ไหมอ่ะ
พีพีว่าไงฮะ
บิวกินว่า
บิวกินบิวกิน
บิวกิ้นว่าไงคะสีเล็บ
บิวกินว่าไงของพี่
อ๋อ สวยสวยครับเขาชอบก็ดีใจครับ
ผมมายืนตรงกลางผมรู้สึก
ไม่
ยังไงเลยเนี่ย
เขาไปคู่กันไหม
เออ
พี่ถามว่า
<laughs>
ของขวัญถ้าปีใหม่ที่อยากให้คนไทยหรืออยากให้อะไรเอ่ยอยากให้คนไทยได้อะไรแบบของขวัญปีใหม่สักหนึ่งชิ้นน่ะเอออ่ะแต่ละคนอยากให้อะไรเอ่ย ให้ความสุขให้
เออ
ของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนใช่ไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอยากให้ความสุขแล้วกันผมว่าจริงๆแล้วความสุขสำคัญที่สุดนะแล้วก็หมายความว่าทุกๆอย่างที่เราทำทุกๆอย่างที่เรา
อืม
เหมือนกับว่าดำรงชีวิตอยู่อะทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเหมือนจุดสูงสุดของมันคือความสุขอะไรเงี้ยเลยอยากให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆอย่างที่ทำแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อความสุขอะไรเงี้ยครับ
อ่ะค่ะอวยพรปีใหม่หน่อยค่ะแบบแฟนๆเลยอะไรเงี้ย
ครับผมก็อยากจะ มาถึงวันปีใหม่แล้วเนาะก็อยากจะอวยพรปีใหม่ทุกๆคนนะครับผมคือจริงๆผมเนี่ยมีเหมือนเรียกว่าอะไรอะเป้าหมายที่ไม่ยากมากคือผมอยากจะจบทุกๆปีเนี่ยแล้วก็เหมือนสามารถพูดกับตัวเองได้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะอวยพรให้กับทุกคนเนี่ยได้เหมือนพูดคำคำนี้ได้เหมือนกันเหมือนกับที่ผมอยากจะพูดในทุกๆปีอะครับผมก็ขอให้ทุกคน happy มากๆนะครับผม Happy New Year ครับ
อ่ะกินกับพี่พีหน่อย
ครับ
นี่
ครับผมก็
วันนี้ผมเพิ่งฟัง Green Wave นี่เขาพูดอย่างนี้เลยเชื่อไหม
อ๋อ
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดใช่ไหม
ผมพูดอย่างนี้มาทุกปี
ใช่ไหม
ผมพูดมาอยู่แล้ว
ผมเพิ่งฟัง Green Wave มาพูดอย่างนี้เลย
<laughs>
ก็อยากให้ปีหน้าเป็นปีของทุกๆคนแล้วกันครับอยากให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังครับผมก็เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นปีใหม่ไปพร้อมๆกันครับ
อ่าไอ
ครับก็ขอให้ทุกคนมีปีที่ดีแล้วก็ขอให้คิดอะไรก็ขอให้ทำได้ตามเป้าหมายอะไรเงี้ยสมหวังในทุกๆเรื่องแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆมีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ
โอเคขอเข้าประเด็นอัปเดตงานกับไอซ์หน่อยหนึ่งเป็นไงบ้างสำหรับงานของเราในปีนี้ที่ผ่านมา
อ๋อ
การทำงาน
<coughs> ดีดีครับผมจริงๆจริงๆมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องหายไปเลยแบบช่วงที่เป็นล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเออมันยากหน่อยแต่ว่าพอจบมาตอนท้ายปีแล้วเนี่ยก็สุดท้ายก็ได้กลับมาทำงานทุกๆอย่างที่มันค้างไว้จนครบหมดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ปิดกล้องทั้งตัวหนังแล้วก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดีครับผมสุดท้ายเราสามารถจบปีได้ด้วยดีครับผมก็
เมื่อกี้ไอพูดเรื่องงานเพลงขึ้นมาหลายคนก็ตกใจหลังที่เอเขาไม่ต่อไอเจเจเขาไม่ต่อสัญญากับนาดาวแล้วทีนี้ภาพเรามันเป็นภาพคู่ที่ทุกคนเป็นภาพจำแล้วว่าเออเราทำงานด้วยกันดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนรู้สึกเสียดายมันจะกระทบกับการทำงานเพลงของเราไหมไอลูก
ครับ เออไม่นะครับผมตอนนี้ก็เอาจริงๆก็ตั้งแต่ที่พี่เจออกไปเนี่ยผมอะก็ปล่อยเพลงเดี่ยวของผมออกไปแล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะเป็นเรียกว่าอะไรศิลปินเดี่ยวต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยว่าที่แบบพี่เจไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วตอนที่เจอพี่เจล่าสุดตอนที่เห็นรูปนายไปนายครบอะครับพี่เจก็ยังพูดอยู่เลยว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาแบบ feat กันหรือว่าแบบ มันคือมันอาจจะไม่ใช่ unit คู่แล้วแต่มันก็อาจจะเป็นเหมือน J feat I I feat J อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสดงว่าในอนาคตเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
มีแน่นอนครับผมตอนนี้ก็คุยกันไว้แล้วเพราะผมอยากมาก
มันรู้สึก ใจหายไหมคะว่าพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยเคยทำงาน
ตอนจังหวะแรกสุดก็รู้สึกนิดนึงครับผมแต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าผมเคารพการตัดสินใจของเขามากๆเลยนะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าแบบเข้าใจทุกทุกทุกอย่างที่หมายถึงว่าที่เขาผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออดีแล้วแหละที่หมายถึงว่าพอแบบพี่เจเขารู้สึกว่าเขาแบบอยากจะออกไปแล้วเขารู้สึกเขาสบายใจเขาอยากจะไปทำใน way ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าสุดท้ายผมรู้สึกว่าเราสามารถกลับมาโคจรเจอกันได้อยู่ดีอย่างที่บอกว่ามันเป็นการ feat กันเป็น
ก็คือยังเป็นพี่น้องกันอยู่
เออมันยังเป็นปกติอยู่อะไรเงี้ย
ก่อนที่เจเขาจะตัดสินใจจริงๆเขาได้มาคุยอะไรกับไอ้บ้างไหมปรึกษาคุยอะไรกันบ้างไหมว่าเออเดี๋ยวผมจะต้องออกไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนปรึกษาไม่ได้มีครับผมเขามีตอนโทรมาบอกตอนที่เขาเหมือนตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็โทรมาบอกทีเดียวแต่แบบตอนนั้นผมก็เอ้ยจริงเหรอ bro อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนแบบเออเข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของพี่เจเพราะจริงๆพี่เจก็เป็นคนที่เหมือนแบบเป้าหมายเขาชัดอะครับผมแล้วเขาก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเหมือนแบบสุดท้ายแล้วเขาอยากออกไปทำอะไรที่มันเป็น way ของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเหมือนได้ออกไปทำแล้วก็เอาจริงๆผมก็แอบฟังเพลงพี่เจแล้วด้วยนะ
เป็นไงบ้าง
อยากให้ทุกคนได้รอติดตามค่อนข้างดุเดือดเหมือนกัน <laughs> ครับผม
ไอ้เอาจริงๆเสียดายไหมเพราะภาพของเราจริงมันติดตลาดแล้วมันเป็นภาพที่ทุกคนจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเอาเป็นดูโอมา
เป็นดูโอกันอะไรอย่างนี้
เออผมไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไงยังไงสุดท้ายเราต้องได้โคจรกลับมาทำงานร่วมกันแน่ๆแบบมันต้องมีให้ได้ทุกคนได้เห็นแน่ๆแบบไอ feat เจหรือเจ feat ไออะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนว่ามันไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียวมันเหมือนมันแค่แยกจากความเป็น unit เฉยๆอะครับ
ก็คือเราติดตามเนาะผลงานของเราสองคนคู่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอยากให้ทุกคนรอติดตามแต่ระหว่างนี้ก็ติดตามผลงานเพลงเดี่ยวผมไปก่อน <laughs> ครับผม
ปล่อยแล้วใช่ไหม
<laughs> อะไรนะครับ
ปล่อยแล้วใช่ไหมปล่อยแล้วใช่ไหม
ปล่อยเพลงล่าสุดปล่อยไปแล้วครับผมเพลงรอยยิ้มไกลๆก็ไปฟังได้ที่ YouTube Channel นาดาวมิวสิกครับ
อ่ะสั้นๆค่ะที่เปย์พี่สาว
เสื้อเสื้อเสื้อเออ
สั้นๆเออ คนแชร์เยอะมากเลยคลิป
<laughs> ไม่หรอกครับคือจริงๆรถคือผมอ่ะเพิ่งได้หลังจากนานมากๆอ่ะผมเพิ่งขึ้นไปได้นั่งรถพี่สาวผมแล้วผมเพิ่งรู้ว่ามันแบบมันคือด้วยความที่มันหลายปีแล้วครับมันเกือบจะ10 ปีแล้วแล้วมันก็แบบมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณแม่ก็มาบอกว่าแบบมีไอเดียนี้ลองทำดูไหมแล้วเราอยากเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์อะไรใหญ่ๆเราก็เลยโอเคร่วมกับญาติๆหลายๆคนด้วยครับผมแล้วก็แบบรวมกันเป็นของขวัญวันเกิดที่เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนรถเพราะว่ารถมันแบบ เบรกก็เบรกสั่นๆ จะขับก็แบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเหมือนเปลี่ยนซะเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่เงินไอทั้งหมดเป็นเงินของครอบครัวรวมกัน
รวมๆกันหลายๆคนช่วยๆกันครับผม
แอบบอกได้ไหมกี่หลัก
บอก
อะไรนะฮะ
กี่หลักคะ
โอ้ <laughs> ก็เอาจริงๆมันคือหลายๆคนแหละครับผมส่วนของผมมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นมันก็มีแบบญาติๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ถามว่าไงบ้างตอนที่เซอร์ไพรส์
ก็ตามในคลิปเลยแหละครับ <laughs> จริงๆคือหมายถึงว่าด้วยความที่วันนั้นอ่ะเขาอ่ะจะมีปาร์ตี้แล้วเขากำลังแบบเตรียมตัวการสวยที่สุดในงานวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจเลยไม่สนใจที่จะลงมาข้างล่างเลยผมกับแม่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วก็ให้เขาลงมายื่นให้แล้วเขาก็ตามในคลิปอย่างนั้นเลยครับผม Thank you
ก็ happy เนาะ
happy ครับ happy
อ่ะมาคู่พีพีกับบิวกิ้นบ้างปีนี้กระแสโควิดหยุดเราไม่อยู่เลยนะกระแสความ
เขาบอกว่า
ปังๆของเราทั้งคู่
ปังปุริเย
ไม่เขาบอกว่าปังไม่ไหว
อ้าว
ไหว
ปังไม่ไหว
ปังไม่ไหว
ไหว
ใช่ปังไม่ไหว
อ่ะเธอว่าไงปังไม่ไหวไหม
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเราที่เขาให้ใจแบบ
ให้ฉายาเรา
ว่าปังไม่ไหว
ยกเราเออ
ที่จริง
ก็
ปากเป่ายิงฉุบ
อ่ะขอที่ยุคใครตอบก่อน
เอาจริงเหรอ
อ่า
อ่า
ก็
พี่พีก่อนพี่พีก่อน
โอ้ย
เออ
อะไรก่อน
ไอ้กินก่อนกินก่อนเอา
ก็จริงๆจริงๆดีใจแหละครับเพราะว่าเหมือน ด้วยอย่างที่รู้ว่าเหมือนกับว่าพอสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยหมายถึงว่าทุกๆคนรวมถึงตัวเราด้วยอะไรเงี้ยก็ได้รับผลกระทบอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเราสองคนก็ยังพอจะมีงานให้เราได้เหมือนกับว่าทำอยู่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับแฟนๆหรือว่าเจอกับคนทำงานตลอดอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ ดีใจและขอบคุณมากกว่าที่เหมือนทุกๆคนยังสนับสนุนพวกเราอยู่อะไรเงี้ยครับ
ก็ดีใจเหมือนกินเลยครับที่จริงรู้สึกว่ามันเป็น1ปีที่เร็วมากๆเหมือนกันได้ทำอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างมากแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำด้วยกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับ
ทำแล้วกันเดี๋ยวเราพูดถึงทำกันคือธุรกิจที่ทำคู่อันนี้ก็ปังไม่ไหวเหมือนกัน
ปังไม่ไหว
อ๋อ
จนถึงขั้นแบบว่าต้องหยุดเลยหยุดการสั่ง CF เลยอะไรเงี้ย เป็นไงบ้าง
ก็ ที่จริงก็หยุดเพื่อไป set system ให้มันดีขึ้นมากกว่าครับผมเพราะว่าตอนที่ส่งแรกๆมันอาจจะมีปัญหาบ้างบางอย่างอะไรครับครับผมก็
ครับก็จริงๆจริงๆจริงๆอย่างที่พีบอกคือช่วงแรกมันจะเหมือนกับว่าเราก็จะได้รับ feedback จากเหมือนลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเออมันมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าพอมันเริ่มมาเรื่อยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับปีเนี้ยเราลองเบรกออร์เดอร์ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปแก้ปัญหาหลังบ้านแล้วเดี๋ยวปีหน้าเราจะกลับมาใหม่กับระบบที่ดีกว่าเดิมการดูแลทุกๆคนที่ดีกว่าขอโทษครับ
ใช่ อืม
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษ MP กับ The M
เรียกว่าก็พี่ขอโทษที่ได้มาที่มายืนกันฝั่งนี้
ขอโทษซอกแซกกับตอนนี้
เออ โอเคเอาพี่ต่อนิดนึงลูก
จบยังจบยังจบยังลูก
ที่
ถึงไหนแล้วนะ
กระแสแฟนคลับให้การตอบรับแฟนคลับเราขนาดนี้
อ๋อครับ
เมื่อกี้เธอพูดค้างไว้ถึงไปกลับไป set system ระบบใหม่
อ๋อใช่ๆก็เลยเหมือนกับว่าเราก็เอาปัญหาตรงนี้แหละครับเราก็เหมือนกับว่าจริงๆช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเราก็มีนัดคุยนัดประชุมกันตลอดว่าเฮ้ยเราจะแก้ปัญหาในแต่ละจุดยังไงเราจะต้องเหมือนกับว่าลงไปทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนเราอยากให้ลูกค้าเราได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดอะ
เป็นเพราะยอดจองมันเข้ามาเยอะมากถึงขั้นรันไม่ไหวหรือยังไงถึงต้องเบรก
จริงๆจริงๆจริงๆไม่ขนาดนั้นครับคือจริงๆยอดก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบโอ้โฮแบบ
ที่จริง อาจจะมีปัญหาเรื่องของการจัดส่งด้วยตัวสินค้าด้วยที่บางอย่างมี
ใช่
effect เนาะ
จริงๆจริงๆอ่ะอย่างช่วงแรกจะมีปัญหาเรื่องบัญชีอะครับคือเหมือนกับว่า
ใช่ใช่ครับ
โอนเงินเข้าไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าทางทีมเขาไปเปิดเป็นบัญชีออมทรัพย์แล้วเหมือนกับว่าวันหนึ่งมันจะ limit ได้แค่ใช่ๆอันนี้ก็เหมือนกับว่าต้องไปแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้มันจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยทุกวันครับ
ใช่ ครับ
เหมือนว่าเรารู้ปัญหาเราเบรกไว้ก่อนกว่าที่ปัญหาจะลุกลามไปมากกว่านี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะพีพีปังไม่ไหวอีกรอบนึงกับรายการร้องข้ามกำแพงค่ะ
เออ
ครับผม
กับพี่ชม
เออ
พูดกันหน่อย
พี่ชมเขาแซวด้วยว่าสวย
อ่ะ ก็ดีใจครับผมดีใจก็
เออ
โดนแกล้ง
อ่าโดนแกล้ง
โดนพี่หวานเจี๊ยบแกล้ง
เออจริงๆแล้วเขานัดกันเราโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยเหรอพี่
เขาเราไม่รู้เรื่องเลยครับแต่ว่าที่จริงเขาก็จะมีแบบแซมๆมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเวลาสมมุติพี่ไปนั่งรถพี่หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดเพลงเนี่ยขอแค่ได้รู้อย่างเงี้ยครับเปิดบ่อยๆพี่ก็งงว่าทำไมช่วงนี้เปิดบ่อยจังนู่นนี่นั่นเหมือนเขาต้องการให้เราฟังก่อนว่าเฮ้ยแล้วเขาก็ถามเราแบบหลอกถามเราอะครับเพลงนี้ดีไหมโอเคยังนู่นนี่นั่นนี่ก็บอกก็เคยรู้จักนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีแซมๆอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ
เออ เออ
คิดไหมคะว่าจะเปิดออกมาเป็นพี่ชม
ตอนแรกคือตอนแรกก็คิดไว้ในใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนพี่หวันเจี๊ยบเขาก็หลุดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบหลุดเพราะว่าแบบเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะมาจริงๆหมายความว่าเพราะว่าพี่ชมตัวพี่ชมเองอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยออกรายการอะไรพวกนี้ด้วยเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่เขามาเทปเรา
คือที่มีโอกาสได้ดูไหมได้ดูไหม
ดูครับ
เป็นไงบ้าง feel นั้นเราเคยเจอมาก่อน
ดี
feel แบบหลอกๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีดีดีครับชอบพี่โอมค็อกเทลมากเขาแบบ ดูแบบหลอกแบบจริงจังดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดูสนุกสนานอะไรเงี้ยมีพี่โอบด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วพี่พีเขาก็ร้องดีด้วยครับ
เขา proud ขึ้นไหมกับการร้องเพลงดี
อะไรนะครับ
เขา proud ขึ้นไหมกับการร้องเพลง
อะไรนะ
พราวขึ้นไหม
เราแบบมั่นใจ
มั่นใจขึ้น
อ๋อใช่ใช่ครับคือ
Proud to present
เขาเก่งเขาเก่งขึ้นทุกวันอยู่แล้วแล้วเขาก็ พัฒนาตัวเองตลอดอย่างถ้าใครได้ดู vlog ก็จะเห็นว่าเขาเหมือนแบบ ซ้อมเยอะแล้วก็เหมือนกับว่าเตรียมตัวมาดีอะไรเงี้ยคือเขาก็เป็นคนแบบ
เก่งขึ้นทุกวันไหม
ไอ้
ไอ
เก่งขึ้นทุกวัน
เอ
ครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
อ
ครับ อ่ะผมไม่ตอบแล้วถามเขาแล้วกัน
เราแซว
อ๋อแล้วปีใหม่หนูไปไหนกันคะ
แฟนคลับเออแฟนคลับเรียกร้องด้วยนะงานคู่ถ้าปีใหม่มีแฟนไปเที่ยวกันไหมสองคน
เนี่ยครับอยู่นี่เซ็นทรัลครับผม
อ๋อ
อ่าหลังจากนี้ล่ะหลังจากนี้
ที่ว่า
หลังจากนี้ก็ ไปกับครอบครัว
ของผมไปกับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะบินไปเที่ยวกับครอบครัวครับผม
ส่วนพี่เปีย
พี่ก็จะอยู่กับพี่ๆทีมงานที่เนี่ยแหละครับ
เพราะว่าเขาเที่ยวตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับที่ไม่ใช่ปีใหม่
ปีหน้าเราจะได้เห็น ปีหน้าเราจะได้เห็นผลงานคู่กันไหมของเราสองคนที่แฟนคลับเรียกร้อง
ปีหน้าเหรอครับจริงๆปีหน้าเรายังมี
แฟนมีตติ้ง
เหมือนเป็น virtual concert กับทาง Moment House Japan ครับแล้วก็มีแฟนมีตของที่เลื่อนมาเรื่อยๆแล้วก็เหมือนยังไม่ได้จัดสักทีก็จริงๆหลักๆก็จะมี2อันนี้แล้วก็ ยังมีงานกระจิ๊บกระจ้อยที่เหมือนกับว่าเราก็ทำด้วยกันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ขอหนู insert